กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 1 และรอง 3 นะคะ งวดนี้เด่น 1 ไม่เข้านะคะ หลุดค่ะ เรามาดูในส่วนของเลขรองนะคะ ช่วงนี้เลขเด่นไม่ค่อยเข้านะคะ จะเข้าแต่เลขรองเข้ามา 3 งวดติดและในส่วนของเลขรองนะคะ เลขรองที่แอดให้คือรอง 3 อันนี้เข้านอยพิเศษ 2 ตัวบน 4 3 และ 2 ตัวล่าง 0 3 สำหรับนอยพิเศษงวดนี้เลขรองเข้าทั้งบนและล่างนะคะ และเลขรอง 3 ก็ยังเข้านอยปกติ 2 ตัวบน 0 3 งวดนี้เลข 03 นี่มาทั้งนอยพิเศษและนอยปกติเลยนะคะ ในส่วนของ 03 สรุปรอง 3 เข้าทั้งหมด 2 นอยนะคะสำหรับงวดนี้ FC ท่านใดที่เป็นสายรูดสายวิ่งก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับเลขรอง 3 เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ เมื่อวานแอดให้ตัวเจาะ 3 4 ก็เข้า 2 ตัวบนนอยพิเศษนะคะ แต่ว่าวันนี้ในส่วนของเลขเจาะที่แอดให้เข้าแค่นอยเดียวนะคะ แต่ก็เสียดายเนาะตัวเจาะที่แอดให้อีกตัวนึงคือ 66 แต่ว่าผลหวยมันออก 99 แอดก็ขอแสดงความยินดีสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มเลข3ตัวก็ยังคงหลุดนะคะ ยังไม่เข้าเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอคลิปดีๆและมีประโยชน์มาให้ FC ได้กดติดตามกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 5 รอง 6 ตัวเจาะ 0 4 0 9 2 4 3 1 4 5 6 7 7 5 7 8 8 3 และ 8 9 ชุด 3 ตัว 1 0 9 8 3 1 6 4 5 และ 4 7 5 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ